สวัสดีจ้า พบพ้อกับ yaiban อีกแล้วจ้า มื้อนี้พี่น้องทุกคน yaiban สิพาพี่น้องไปเบิ่งอัน ไปเบิ่งหน่อไม้เนาะจ้า ไปเบิ่งหน่อไม้ว่าหน่อไม้จะเกิดบ่ ไปกันเลยจ้า อันนี้อยู่นาดงจ้า นาดงนาดอนของ yaiban นี่ล่ะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งอัน ว่าหน่อไม้มันสิเกิดบ่เนาะ ไปเลยจ้า โอ้ รอดรอดรอด เอ้า ไปทางไหนล่ะ บอกพี่น้องไป ไปดูไปดู บ่ได้ตัดบ่ได้ต่อบ่ได้หยังเลยเด้อจ้า มาเบิ่งมาเบิ่งกันเลย บ่ได้ตัดบ่ได้ต่ออิหยัง คลิปสดสดคลิปดิบดิบ โอ้ เกิดอยู่จ้า เกิดอยู่ เออ นี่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 ก็เกิดอยู่เด้ เกิดหลายอยู่ด้วย โอ้โห พุ่นพุ่นพักพุ่นแห่งหลาย เออ โอ้ย อันนี้จะเกิดได้บ่ถึงจนว่าสูงว่าใหญ่ โอ้ โอ้ย หลายหลายหลาย โอ้ย อันนี้อันเนี้ยจะเกิดแต่ว่าถึงพุ่นน่ะ นั่นอันนึง พี่น้อง หลายคักจ้า หลายคัก ว้าย ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการพัก ไม่มีการพักเบรก ดูเลยจ้า คนบ้านๆจ้า คนบ้านๆ โอ้โอ้ย ทางนี้แฮงหลายพี่น้อง ทางนี้มาหลายแท้ ว้าย พี่ไหม อันสร้างหลังนี่ไหม อืม ลืบๆอยู่พุ่น อันนึงอยู่ในพุ่น ในพุ่น โอ้ย หลายหลายหลาย โอเค โอเค เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ดองหรือว่าเอาไปหยังกินดีเนาะ แกงก็เฮ็ดแล้ว ซุปก็เฮ็ดแล้ว โอ้ย แกงก็แกงแล้ว ซุปก็ซุปแล้ว เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ดองไว้ก็เฮ็ดไว้หลายแล้วจ้า ก็ไปเฮ็ดหน่อไม้ดองอีกแหละเนาะ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ดองอีกเนาะพี่น้อง เอ้ย เนี่ย อืม นี่ อีกก็มีอีก อ๋อ นี่ มีก็มีอีก อืม อ่อนซ้อนแต่นี่ล่ะ ว้าย ทางพุ่นบ่ทันได้ไป ทางพุ่นก็จงจะมี อืม อุ้ย แกนี่ก็มี ฮ่าฮ่า อยู่ในนี้ก็มี โอ้ เกิดดีแท้หนอ เกิดดีเนาะ นี่ โอ้ย โอ้ หลายเป็นสิบ สิบ สิบ เป็นสิบอยู่จ้า ผู้ใดอยากได้มาเด้อจ้า อยู่ที่บ้าน yaiban นี่แหละ มาเด้อทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้าเด้อ สิพาสับหน่อไม้บัดนี้ ขอบคุณที่มารับชม อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้ yaiban แหน่ขอบคุณทุกการรับชมจ้า